ถอดหน้ากากของ Toyota Vigo นะครับหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนในการถอดถอดรูปนี่ก่อน แล้วก็มีน็อตหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ตัวทีเบอร์สิบนะถอดน็อตทั้งสี่ตัว มันเกลียวหยาบนะ ถอดน็อตสี่ตัวเสร็จแล้วก็สามารถถอดวิทยุได้เลย เรียบร้อย
หลังถอดหน้ากากและวิทยุเดิมออกแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Vigo ค่ะ โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้ว ซึ่งมีหลายรุ่นหลายสเปคให้เลือก พร้อมหน้ากากสีดำเงา และปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่บริเวณหน้ากากและวิทยุเดิมค่ะ ถ้ามีปุ่มกดพวงมาลัยก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลย จอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคนะคะ ไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ค่ะ ซึ่งจอ Android ทุกรุ่นเขาสามารถฟังวิทยุ เอฟ เล่น ยู เอส บี หรือ Flash Drive เพื่อดูหนังหรือฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็บลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ และด้วยความที่เป็นจอ Android เขาก็เลยสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์ แอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลงแบบนี้ หรือว่าแอปแผนที่ Google Map ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลย รวมถึงแอปอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าอยากใช้งาน สองแอปพลิเคชันพร้อมกันก็สามารถทำได้นะคะ โดยการแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งาน สอง แอปไปพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ และจอ Android เขาก็ยังมี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม sub box preamp Power Amp เครื่องเสียงรถยนต์ต่างๆ จอเพดาน กล้องบันทึกเหตุการณ์ กล้องมองถอยหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ และจอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคค่ะ บางรุ่นเนี่ยก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วย ถ้าสนใจจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Vigo แบบนี้สามารถสอบถามได้เลยนะคะ